รู้อะไร
ก็อยากรู้ว่า พี่ชอบน้อยมานานหรือยังครับแล้วนานแค่ไหนอะ
นานแล้วสามปีได้แล้วมั้ง
สามปี
ตอนนั้นน่ะพี่ชอบนอนมากเลยรู้ป่ะ
เธอทำให้ฉันเข้า
แต่นอนปฏิเสธพี่
ฮะ
ใจ ในคำว่ารักที่มันหายไป
น็อต ปฏิเสธพี่
หายไปจากใจมันนานแสนนาน
ยิ้มอะ แต่ถ้าเป็นกูนะเว้ยถ้ากูมีทุนที่ดีนะเว้ย
เธอทำให้ฉัน
กูคงลุกขึ้นมาหาอะไรทำสักอย่าง
รู้สึก ว่ามีหนึ่งคนอยู่เคียงข้างกัน
แล้วถ้ามีคนมาดูถูกกู กูก็แค่จะทำให้เขาเห็นว่ากูก็มีความสามารถเหมือนกัน
แม้ว่าตัวฉันจะเป็นเช่นไร เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี
แม่
ไปไปไปเข้าใจเว้ยเว้ย
้
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
เธอคือความรักและ
ไปร้านไหนดีล่ะ
ซื้อลูกชิ้นไม่แต่หมอลามเนอะ
คือไออุ่น
รามอีก
หนึ่งเดียวที่ฉัน
ลามก้า
ได้
มี
แม่แม่พอก่อน
ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ
แล้วมันเป็นคนยังไงวะ มันเป็นคนสบายๆนะเว้ย
มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
ใครอยู่ด้วยก็สบายใจ
แม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่หัวใจฉันมันจะยังเหมือนเดิม
ร้อย
ไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ
มันหลายทางอ่ะเพื่อนเฮ้ยมามามากูเจอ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 เออเนี่ย
มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
กูอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่หลัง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 เข้าเฮ้ยโอ้โหหลังเข้าอ่ะ
เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญ
ระวังหลังระวังหลัง เฮ้ยกูเจอ
มีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าหัวใจ
มึงกูหิวว่ะ
ของเธอ
กูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเว้ยเดี๋ยวมา
อะไรที่ฉันพลาดไปกับสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจ
มาแล้ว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 
ที่เคยได้ทำเธอมีน้ำตา
ของใครครับ
ต่อจากวันนี้ทุกอย่าง
ถ้าไม่ใช่ของใคร
จะไม่ให้เป็นอย่างที่แล้วมา
ผมนะครับ มึงกูมาแล้วแป๊บนึง
สัญญากับเธอ
โห เออเอาดีกูหลอยกูหลอย
ด้วยหัวใจ เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี
เฮ้ยกูเจอกูเรียบร้อย triple ว่ะโทษทีเพื่อน ว้าวมาเด้
้ เธอคือความรักและคือไออุ่น
เหมือนมีคนตามหลังกูมาว่ะ อ้าวมึงนี่เอง
หนึ่งเดียวที่ฉันมี
เอาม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 า เฮ้ย โหแม่งโดดยิงได้ไงวะเป็นนกเหรอ
ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่หัวใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นเพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าหัวใจของเธอเธอ
มึงกูแถมชั่วโมง มึงมามาเล่นกี่ชั่วโมงนะ
ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ
ขอเล่นสองชั่วโมงแล้วให้กูแถม สองชั่วโมง
มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
กูกำไรบานเลยเนาะเลย
แม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผัน
นะนานๆที มึงเพิ่งแถมไปไม่เอาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวกูแถมให้สอง
แต่หัวใจฉันมันจะยังเหมือนเดิม
สองชั่วโมงเหรอสองนาที
ไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ
ไม่ทันขอเข้าเกมเลยนะคือ เพื่อนพี่มันชอบนอนมากเลยอะ
มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
จริงๆมันอยากมาบอกเองนะเว้ย
เพราะไม่มีสิ่ง
แต่พี่คิดว่าพี่
ใด
มาถามนอนก่อนดีกว่า
ที่มันสำคัญ
ว่า
มีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าหัวใจ
นอนมีใครยัง
ผมมีแฟนแล้วเดี๋ยวพี่
ของเธอ
อ๋อเหรอ มีทำไมพี่ไม่รู้วะ ครั้งที่แล้วเองยังบอกไม่มีอยู่เลย
ก็ช่วงนั้นกำลังตามจีบกันอยู่อะพี่เพิ่งคบกันไม่กี่วันนี่
อืม เพื่อนพี่มันชอบนอนมากจริงนะเว้ย ไม่ลองเปิดใจดูหรอวะ
โหพี่ ผมก็บอกพี่แล้วไงว่าผมมีแฟนแล้ว ถ้าผมทำอย่างนั้นแปลว่าผมนอกใจแฟนผมมันดิ
อืม แต่เพื่อนพี่มันชอบนอนจริงนะเว้ย
ผมว่าพี่เขาคงมาผิดเวลาไปอะพี่ โทษทีนะพี่
อืม เห็นเขามานั่งเล่นเกมกับแฟนทุกวัน หน่อยเป็นหมาเลยดิ กูยอมจริงๆแม่งแบบไปนั่งมองน้องอยู่กับแฟน
กูอยากเจอน้องเขากูไม่อยากเจอแฟนเขาซะหน่อย
แต่ก็มานั่งเฝ้านั่งมองเป็นเดือนนี้ น้องเขาจะรู้ไหมวะ ว่ามีคนหลงรักรอยยิ้มน้องเขาขนาดเนี้ย ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะได้เห็นรอยยิ้ม โรแมนติกสัสอะ
ตอนแรกกูก็คิดว่ากูไม่เป็นไร แต่ทำไมมันเจ็บ
ทำไมพี่ถึงรักน็อตขนาดนั้นล่ะครับ มันนานเกินไปอ่ะ พี่ต้องเจ็บมากแน่ๆเลย
ไม่เจ็บเท่าเห็นนอตร้องไห้ตอนนี้หรอก
ขอบคุณที่รอมาตลอด ขอบคุณที่ไม่เปลี่ยนใจไปไหน นอตรักพี่นะครับ รักมากๆด้วย
พี่ก็รักนอตมากเหมือนกันนะ นอต
พี่ไม่ต้องเรียกชื่อก็ได้
ถ้าไม่ให้เรียกชื่อให้เรียกอะไร ที่รักเหรอ
เฮ้ย
ที่รักครับ
ไม่เอา แต่เอาจริงๆผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน เหมือนผมเป็นฝ่ายที่ได้รับอย่างเดียวเลย
น็อตไม่ได้ทำอะไรที่ไหนล่ะ น็อตทำให้พี่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะน็อตเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นความสุขของพี่ด้วย
ถึงพี่จะพูดไงก็เถอะ
น็อตไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่อยู่ข้างๆพี่
เท่านี้มันก็เพียงพอเป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า
ตลอดไปก็พอ
สัญญาครับ
มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม
ว่าจะไม่ไปไหน
ที่พาเธอเดินกลับมาหาสบตามันแรงเกินที่จะต้านทานเป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่าเพราะรักนำทางใช่ไหมคล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องไกลกันต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
สัญญาได้ทุกอย่างเลย